สองใบสองใบ
จั่ว อืม
อืมดี ฟอนต์
ไปเก้าพัน
ไม่ฟอนต์
ฟอนต์ จบ
ดี
ไปเข้า
เข้า
โอ้เข้าด้วย
ไม่โชคชะตาไง
ตาย นี่มันเดสตินี ไก่คุงไก่คุงมาแล้ว โซบลัสบวกหมื่นไหม
ไม่ต้องทิ้งมือป่ะตัวตีฮิตอ่ะ
ตีฮิตคอนหนึ่งถึงสอง
อ๋อ อุ้ยโอ้ยตีไปแห่
อูโรโด
ซ้ายทีขวาทีไหม
ดีมาก อันนี้กันแวนสามสาม
ปล่อยไป
ลองนะ
เรา
ตัวหนึ่ง ติดมือสอง นัดในลบหนึ่งสาม
เท่าไหร่
สามสาม
เข้าเข้าเข้า เอาไง สองเก้า
สองเก้าอันนี้ อันนี้บูทสิบเอ็ดสิบเอ็ดยี่สิบสี่สามสี่แมน อืมจบ
เฮ้ยไล่มาแล้ว
โอ้ยมาแล้ว
คามุย
ปล่อยไปเดียวของเด็ก
ใช่ก็ขอนี่ก่อน
โอเค
ขอแล้วก็เด้งมา
อืม
สองเขาแตกแล้วนะ
อืม
สามแล้ว
อืม
สี่แล้ว
โอ้โห
บวกไปหมื่นสองแล้ว
อือฮึ
ไม่คอเลย
อืม
นี่เลยแปลว่าเห็นไปแค่สาม
อือฮึ
เป็นสิบหกสิบหกเลย
เอาเพียงห้าพัน
ตอนนี้สามสิบสอง
โอ้แรงเกิน
สิบสองบาสอง ลูกเขาหน้าอ่ะ
สิบสอง สองไหน
เอาแบบนี้แหละ นี่ไม่มา สิบห้าแวน
สิบห้าแวน
สิบหกแวน
รับ
สามสองแวน
รับเลย
จบจบ
แรงเกิน จี ที สามสองขอสองหมื่น
โหดใช่ไหมโหดใช่ไหม
โหดดิ
โหดมาก
ไอจีกับใครมาแล้วเท่มาก ไอจีแอนใครนะ
อืม
แล้วใคร
ก็ไข่
อืมแล้วใคร
ไข่อะ
นั่นดิ
ไข่
แวน ยี่สิบสามสี่สามแวน
สรุปไข่
ใครซูซูกิ
อ๋อไข่
จั่ว
จั่วรัวๆเลยอ่ะ
เขียว
ไม่มีคิดด้วย
อืมตัวนี้
อะไร
อีจี
เท่าไหร่
เอ่อยี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสี่ กาดไหมตัวนี้ไม่ชอบเลย
ไม่กี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก จบจบจบ นี่คือสิบสิบช่องไปเลย เอาละน่ะพูดอะไรมันมันยั่วมันยั่ว อืม แล้วผมมาหาย ผมมาหายเลือด
นี่เห็นสองคนนี้เห็นหนึ่งมาเดียว สิบสอง ตีแวน
นิดนิด
เท่าไหร่มัน
เออสองได้สองได้พอดี
สองได้ เอาแวนก็ได้ เอาแวน
โอ้มันไม่ต้องออกแวนนะมันให้แถวหน้าหมด พลังแวน
อ่าแถวหน้าคือนี้นี่ใช่ไหมแล้วก็นี่นี่
แถวหน้าหมดเลยเอ็กเซลถือไปแถวหน้า
แปลว่าแถวหน้าบวกไป
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งสิบเก้าสองเก้า
โหดร้ายอ่ะ
สิบสามสองสาม
คราวนี้
สองห้า
อันนี้
สามหมื่น
อืม
สองห้า สามหมื่นกัน
อ้าตายเลย
อ้าวตายเลยเหรอ โอ้โหโหดจริง
โอ้ดูว่าเว็บแรงมากสู้ไม่ได้เลย
ขนาดไม่มีดำแล้วเนี่ย
สู้ยากมากเก่งเก่งเก่ง
โอ้โหดจริง คำมือโหดจริง
เอามือเลย